สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้ ในคลิปวิ่งเงินแสนนะคะ วิ่งเงินแสนเอามาฝากมาตอนเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อในการพิจารณานะคะ พิจารณาไปนำกัน เจ้าใดมาเจ้าใดบ่มาเบิ่งเลขเบิ่งบ่เปิดบ่อิ่มบ่เบื่อจักเทื่อเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็ดูเลขนี่แหละคนมักเลขบ่เบื่อจักเทื่อแต่นี่เลขมันมี10ตัวมาจับเป็นคู่มันน่าสิบ่ยากเด้ค่ะน่าสิคำนวณได้ง่ายเนาะมันสิมาคู่ใด มันสิเด่นตัวใด เลขกันมันเคยมาตัวใดช่วงมานี่มัน3มาบ่อย0มาบ่อย6มาบ่อย3ตัวนี้มาบ่อยที่สุดค่ะท่านผู้ชม3ตัวนี้มาบ่อยที่สุด6 0 3มาบ่อย9เป็นอันดับที่4นะหรือสิมาต้นๆนำกันวะมาพอๆกันเนาะ3 4นี่5นี่แฮ่งนานเพิ่งจะพ้อ5เนาะตั้งแต่56เนาะบัดนี้มา51 4น่ะ8นี่ยิ่งบ่ค่อยเห็นมันบ่7เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยเห็นนะนอกจาก37แต่37พุ่นเนาะเฮ้ย3มาบ่อย0มาบ่อย6มาบ่อยที่สุดค่ะ6มาบ่อยที่สุดเลยปีนี้ปีนี้ปีของ6ที่ผ่านมาเนาะปีใหม่ป่านนี้มันสิเป็นปีของหยังซ้อมๆเบิ่งค่ะท่านผู้ชมในมื้อแรกมันก็ออกไปแล้ว09เนาะ0ยังครองตำแหน่งหลายปีเด้ครองตำแหน่งหลายปี9ก็ครองตำแหน่งแต่ว่า49บ่ค่อยมามีปีที่แล้วมา49ปีนั้น64ปีพ.ศ. 64 65น่ะ64มาบ่อยเดี๋ยวนี้63เนาะ06 03 63มา63มาสองรอบแล้วเนาะไปเบิ่งเลขนำกันเว้าจากันพอถึง10นาทีนะคะเนาะก่อนจะไปดูตัวเลขวิ่งเงินแสนเจ๊แดงนำเสนอไปแล้วคลิปนั่นก็เข้าซองที่หลักร้อยเนาะค่ะบ่มาหลักสิบหลักหน่วยแต่ส่วนมากจะมาหลักหน่วยหลักสิบงวดนี้มาตัวใดแต่ว่าเขาเจ้าวงเขียนให้แดงจึ้งครึ่งพุ่นเด้เนาะตัวตำแหน่งนี้เดี๋ยวเจ๊แดงจะบอกเนาะค่ะโดนๆคุยกันโดนๆแหน่จัก7นาที8 9 10นาทีแน่ค่ะเนาะวิ่งเงินแสนงวดหน้าจะมีวิ่งเงินล้านของคนตระกูลแสนสุขเด้อค่ะเด้อวิ่งเงินล้านของคนตระกูลแสนสุขนะคะอ่ะ วิ่งเงินแสน เขาเจ้าวงให้เลยค่ะท่านผู้ชม วงที่ 5แม่ นะ วงที่ 5ก็เป็นอีหยังที่บ่มักปานใดเด้ค่ะ 5 กับ 3 นะคะ วิ่งเงินล้าน 5 กับ 3 เพิ่นวงให้ที่ 5 นะ แต่ไทเฮาเนี่ยเลขมา 3 แฮงนะคะ 3 มาแรง 5 กับ 3 ค่ะ วิ่งเงินแสนนะ หวยมีที่มาวิ่งเงินแสน ถูกทุกงวด งวดที่แล้วพลาดเนาะ เจ๊แดงมันลงคลิปกัน เขาถูกเป็นปี 2 ปีบัดเจ๊แดงมาลงคลิปบ่ถูก มางวดนี้แหละ จะถูกบ่ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะคะ เจ้าหนึ่งน่ะ เขาเห็นแนมอ่ะ เจ้าหนึ่งนะคะ บนน่ะ เลขมีที่มา บนน่ะ อ้าว บน ติดทุกงวดค่ะ ติดทุกงวดเลย ข้างล่าง 5 กับ 6 ข้างล่างค่ะ ข้างบน มีที่มา หวยมีที่มา อยากได้เงินซื้อโลดว่าซั่น จักสิซื้อตัวใดแล้ว วิ่งสองตัวล่างนะ เจ๊แดงก็จับบ่ถืกก็สิบ่ได้แล้วเนาะ จะเฮ็ดแนวใด นี่แหม วิ่งบน 3 กับ 4 นะคะ ข้างล่าง 5 กับ 6 นะ หาตัวใดใส่ บ่ผิดจักเที่ยเพิ่นว่าน่ะ อยากได้ซื้อโลดสูตรผมว่าซั่นเด้เพิ่นว่า มีที่มาถูกตลอดว่ะ มาลงคลิปเจ๊แดงจอดตลอดอยู่ ตรงกันอยู่เด้ 3 ค่ะท่านผู้ชม 3 ตรงกันอยู่นะคะ 3 ตรงกันอยู่ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีค่ะ โชคดี มีเงินแสนเงินล้านทุกกันทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ กะคนต่อไปคนตระกูลแสนสุขกับข้าลอกข้ามเศียร ลอกข้ามเศียรปู่งวดบ่ถูกเนาะ บ่ถูก งวดที่แล้วบ่ถูกงวดก่อนนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างนะ นานๆมาทีเนาะ สี่ตัวมหัศจรรย์น่ะ ของปูน่ะ งวดที่แล้วนั่น เข้าที่63กับ21เต็มๆมานำกันงวดนั้นเนาะ21กับ63น่าจะเบิ่งทุกงวดเข้าทุกงวดเฮาก็เบิ่งถูกพอเจ๊แดงโฆษณาว่าสี่ตัวมหัศจรรย์นี่เข้าทุกงวดก็บ่เข้า จักเที่ยเลย นะคะ ทีนี้วิ่งคนตระกูลแสนสุขวิ่งงวดก่อนเพิ่นเข้าเนาะวิ่งเข้างวดก่อนนี่ค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เพิ่นก็เลยปล่อยเป็นชุดพร้อมเนาะ รอเบิ่งรอชมในคลิปต่อไปก็แล้วกันค่ะ คนตระกูลแสนสุขวิ่งเงินล้าน ก็ เพิ่นเน้นย้ำให้ เอาสิเข้าบ่งวดนี้ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วย เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมั่งมีเงินทอง ที่ ไม่สบายก็ขอให้หายเด้อทุกผู้ทุกคน พ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือว่า ย่ายาย คุณลุงคุณป้า ก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงป่วยอยู่ก็ขอให้หายป่วยเด้อ เจ๊แดงก็เป็นห่วงเป็นใยด้วยความเป็นห่วงเป็นใย นะคะ ก็ขอให้หายป่วยไวๆให้มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลานไปอีกซะก่อน คันว่ามีผู้ใหญ่เป็นเสาหลักอยู่เรือนล่ะ มันก็เป็นต่างแล้วเด้ค่ะท่านผู้ชมแต่เริ่มสิต่างตั้งแต่พ่อแม่เฒ่านั่นนี่ล่ะ <laughs> ญาติมุ่นกัน <laughs> เอ้ยเริ่มแบ่งแยกบ่ลงโตนี่ล่ะ เอ้ย ก็ เนาะ ธรรมดาค่ะเกิดขึ้นมาแต่ท้องแม่อย่าอยากได้หยังนำเพิ่นดอก เพิ่นก็ให้แขนขาหนึ่งสมองสองมือมาแล้วก็สู้ฝ่าฟันเอา ก็ยังสิไปลบลาว่าศอกอยากได้สมบัติของเพิ่น เนาะค่ะเพิ่นให้ก็จั่งเอาเพิ่นบ่ให้ก็บ่ต้องเอาคันเพิ่นบ่ให้เราก็น้อยใจน้อยใจก็ไว้นั่นล่ะเพิ่นเลี้ยงเรามาพาใหญ่ก็ดีแล้วล่ะ เพิ่นฮักแพงเราก็ดีแล้วล่ะหนึ่งสมองสองมือเราก็ไปหาต่อยอดเอาตัว อันนี้ เงินทองพ่อแม่ก็ให้ เนาะ อันมรดกตกทอดก็ให้ก็ยังบ่ดูแลเพิ่นก็ยังสิมาเอาแต่นำเพิ่นก็ยังสิด่าแถมบ่ด่าแถมบ่แถมด่าพร้อมเด้ ดีบ่ดีเถียงพร้อมเนาะค่ะ ป๊าดเพิ่นค้ำท้องมาก็9 เดือนเลี้ยงมากว่าสิใหญ่กว่าสิได้ลูกได้ผัวหมดข้าวไปจักเล้า เบิดอันไปจักกระบุงเนาะค่ะเนาะ เบิดนาไปเป็นทุ่งพู้นเดะคันพูดถึงอะ เนาะค่ะ ผู้ใด ก็ตอบบุญแทนคุณพ่อแม่ก็ เป็นที่เจริญรุ่งเรืองกินบ่บกจกบ่ลง เนาะค่ะ ผู้ใดเว้าแต่ให้แม่คอยจะดูถูกแม่ ก็ ก็ค่อยเบิดไปเด้อล่ะเนาะ บ่จีรังยั่งยืน แต่ว่าก็เบิดคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าคันผู้ใดให้ตอบบุญแทนคุณพ่อแม่นี่ก็เจริญรุ่งเรือง กินบ่บกจกบ่ลง คือบ่จนลงมาอีกนะ มีแต่สิขึ้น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 ไปหน้าบ่ถอย ธุรกิจการงานก็ราบรื่นจ้ะนะ ถ้าเฮ็ดนำพ่อนำแม่ดีเนาะ เจ๊แดงก็บ่ได้เฮ็ดนำพ่อนำแม่ถึงที่สุดดอก ก็คิดว่าตามกำลังเฮา เฮายากจน เฮาก็หาดูแลเพิ่นมาได้ส่ำนั้น แต่ก่อนปลาทูตัวเดียวก็กินนำกัน เบิดเฮือน ป่นก็กินนำกัน ก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียวก็แบ่งกันกินกับข้าว โอ้ ทุกข์ยากลำบากเห็นใจ เว้ามาสิน้ำตาไหล ถึงพ่อแม่ สมัยก่อนมันอึดมันอยากเนาะ เงินทองก็บ่มี สมัยก่อนอึดอยาก ทุกมื้อบ่อึดบ่อยาก คนจนน่ะ มันบ่จนเด้ค่ะ คนจนไม่จนกับข้าวเยอะแยะ มีข้าวต้มขนมกิน เพราะว่าบ่มีก็ต้องไปยืม บ่มีต้องไปกู้เพิ่นมากินทุกมื้อนี้นะ ได้กินหมูกระทะ คนจนก็ได้กิน คนรวยก็ได้กิน ได้กินอาหารดีๆ ก็ได้กิน แต่ว่าบ่ได้ฟุ่มเฟือยคือคนมีเงินเท่านั้นล่ะ คนมีเงินน่ะ ทุกมื้อนี้ฟุ่มเฟือยเนาะ ถือว่าฟุ่มเฟือย ฟุ่มเฟือย หาเงินได้หลายก็ใช้หลายเนาะค่ะ ก็ข้อสำคัญก็เฮาหาได้ทุกมื้อ ใช้จ่ายไปทุกมื้อก็บ่ได้เดือดร้อนก็ดีแล้วล่ะค่ะเนาะ ก็สำคัญที่ครอบครัวแล้วก็พ่อแม่เฮาต้องดูแล ดูแลเพิ่น บ่มีเพิ่น แต่ว่าเว้าลางคนก็บ่ใส่หูนะ ทะลุหูซ้าย ทะลุหูขวา ย้อนอิหยัง ย้อนบ่มีปัญญาเนาะ ต้องใช้ปัญญาสิคะเนาะ ใช้ปัญญา คิดหาวิธีตั๊ว บ่แม่นปัดให้พ้นโต ส่ำนี้ล่ะ จักสิเฮ็ดจั่งใด นี่ล่ะเนาะค่ะ ปัญญาต่างกัน เอ้า เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เอาไปมาก็มาเทศน์ให้ฟัง <laughs> ไปก่อนเด้อค่ะเด้อ